ทะลุมิติมาเป็นคุณชายตอนที่ 12 ก่อนที่มิงหยางจะทรมานเฉินเฟยไปมากกว่านี้ อามา ก็พาตัวเองมามอบตัวที่จวนองค์ชายสี่ ทำให้หมิงหยาง ยอมละเว้นเฉินเฟยชั่วคราว เฉินเฟยดีใจมากที่เจอกับอามา อาจเป็นครั้งสุดท้าย ที่ได้เจอกันก่อนที่เขาจะตาย ข้าไม่ยอมให้เจ้าตายหรอก อามาพูดแล้วก็ หากระเป๋าผ้าของตัวเองที่เคยฝากเฉินเฟยไว้ หยิบยามาป้อนเข้าปากให้กับเฉินเฟย หลังจากกินยา ก็ทายาที่แผลให้ หลังจากกินยาและทายาเฉินเฟยก็รู้สึกอาการดีขึ้น ไม่ค่อยรู้สึกเจ็บ สามารถลุกขึ้นนั่งได้ ขอบใจนะมา ไม่เป็นไร ยังไงข้าก็ต้องช่วยเจ้า ข้าขอโทษที่ข้ามาช้า ไม่เป็นไร ข้ารู้เรื่องหมดแล้ว เรื่องชายคนนั้น ที่แท้เป็นลูกเจ้าเมือง แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยหรือเปล่า เขาปลอดภัย เจียวจูดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาเป็นคนดีหรือไม่ดีกันแน่ ทำไมหมิงหยางถึงได้ตามล่าตัวเขา ตอนนี้ข้าก็ไม่แน่ใจ แล้วทำไมถึงย้อนกลับมา ก็มาช่วยเจ้าไง ถ้าขืนไม่มา เจ้าต้องตายแน่ๆ องค์ชายหมิงหยางกับองค์ชายสี่คงไม่ปล่อยเจ้าแน่ เจ้ากลับมาอย่างนี้ คนที่ไม่ปล่อยเจ้า คงองค์ชายสี่มากกว่า อย่ามัวแต่ห่วงข้าเลย จริงด้วย พูดยังไม่ทันขาดคำ องค์ชายสี่ก็ให้คนมาพาตัวหมาไป เมื่อหมาได้เจอกับองค์ชายสี่ก็รีบคุกเข่า พร้อมกับก้มหน้า ในเวลานี้อะไรที่ยอมได้ก็ต้องยอมไปก่อน องค์ชายสี่ หัวเราะเบาๆ บทจะเจอก็เจอง่ายๆ ข้าตามหาเจ้าอยู่ตั้งหลายวัน ทำไมถึงได้ยอมกลับมาเสียเล่า หรือจะเป็นเพราะเฉินเฟย ถ้ารู้แล้วจะถามทำไม พูดไปก็ไม่พอใจอีก อาม่ายังคงคุกเข่านั่งเงียบไม่พูดสักคำ ข้าถามทำไมเจ้าไม่ตอบ หม่อมฉัน ตอบก็ได้พะยะค่ะ หม่อมฉันเป็นห่วงเฉินเฟย ห่วงมาก กับเฉินเฟย เจ้าเป็นห่วงมาก ถึงข้าจะรู้ว่าพวกเจ้าเป็นสหายกัน แต่ข้าเป็นถึงองค์ชาย ชีวิตข้าย่อมสำคัญกว่า พิษในตัวข้าจะกำเริบเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เจ้าดันกลับหนีไปพร้อมกับเพื่อนของเจ้า หม่อมฉันผิดไปแล้วพะยะค่ะ หม่อมฉันจะรีบถอนพิษให้กับพระองค์ ขอเพียงพระองค์รับปากหม่อมฉัน ว่าจะปล่อยหม่อมฉันและเฉินเฟยไป และถ้าข้าไม่รับปาก หม่อมฉันก็จะรักษาพระองค์พะยะค่ะ ถึงอย่างไร หม่อมฉันก็จะรักษา <laughs> ดูเจ้าเป็นห่วงกันดี ข้ารับปากว่าจะปล่อยเฉินเฟย ขอพระทัยพะยะค่ะ แต่ข้าไม่คิดจะปล่อยเจ้า ทำไมต้องขอบใจข้า หม่อมฉันขอแค่เฉินเฟย ปลอดภัยก็พอพะยะค่ะ แต่ข้าจะปล่อยเฉินเฟยต่อเมื่อ ถอนพิษสำเร็จเท่านั้น งั้นหม่อมฉันก็ไม่เรื่องจะขอให้พระองค์ กักตัวหม่อมฉันกับเฉินเฟยไว้ด้วยกัน ได้ไหมพะยะค่ะ หม่อมฉันกลัวว่าองค์ชายหมิงหยางจะทำร้ายเฉินเฟยพะยะค่ะ ดูเหมือนเจ้าจะห่วงกันมาก องค์ชายสี่เริ่มสงสัย ทำไมถึงห่วงกันมากขนาดนี้ ห่วงจน เขาต้องพูดเรื่องนี้กับหมิงหยาง หลังจากพาตัวอามาออกไป ยังคงไปไว้ในห้องเดียวกับเฉินเฟย หมิงหยางก็เห็นว่าไม่ดีแน่ ถ้าทั้งสองจะอยู่ด้วยกัน ควรจับแยก ก่อนที่จะมีอะไรเกิดเลย พ่อเฉินเฟย ก็เป็นบุรุษรูปงาม ส่วนอามา แม้จะอ้วน แต่ก็หน้าตาดีไม่น้อย เกิดทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันขึ้นมา คงไม่ดีแน่ ทางอาม่าก็ไม่สามารถช่วยอะไรเฉินเฟยได้ เฉินเฟยถูกพาตัวออกไป โดยไม่รู้ว่าถูกพาตัวไปที่ไหน แต่ที่รู้ๆเมื่อองค์ชายสี่รับปากแล้ว ว่าจะปล่อยเฉินเฟยไป คงไม่ผิดคำพูดแน่ เฉินเฟยที่ถูกพาตัวออกมา โดยหมิงหยาง ก็คิดไม่ถึงว่าหมิงหยางจะพาเขา มาส่งที่จวนตระกูลหลิว เมื่อเสนาต้วนเห็นสภาพบุตรชาย ก็ถึงกับ แม้ใจจะเจ็บแค้นแค่ไหน แต่ก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจ รีบเข้าประคองบุตรชาย ขอพระทัยองค์ชายพะยะค่ะ ที่พาเฉินเฟยกลับมาพะยะค่ะ ไม่เป็นไร ในเมื่อท่านก็ได้บุตรชายคืนแล้ว ก็ดูแลให้ดีแล้วกัน อย่าให้ไปก่อเรื่องที่ไหนอีกพะยะค่ะ องค์ชาย เสนาต้วนรีบพาเฉินเฟยไปที่ห้อง อาการบาดเจ็บของเฉินเฟยดูเหมือนจะทุเลาลงแล้ว ท่านพ่อ ข้าขอโทษ ไม่เป็นไร แต่ทำไมองค์ชายถึงได้ทำร้ายเจ้า ข้าช่วยคนคนหนึ่งไว้ แต่ไม่สามารถบอกกับองค์ชายได้ ข้าก็เลยถูกเขาลงโทษ เขาคนนั้นเป็นใคร ท่านพ่อ ถ้าข้าบอกท่าน จะนำความเดือดร้อนมาให้กับท่านหรือเปล่า ไม่แน่นอน เยี่ยนถัง บุตรชายท่านเจ้าเมือง ไม่ใช่เจียวจูเหรอ ที่ช่วยเยี่ยนถังทำไมเป็นเจ้าได้ ก็ข้าเป็นคนพาเขาไปที่โรงเตี๊ยมของเจียวจู พอข้าออกมาคงเป็นเจียวจู ที่ช่วยเขาแทนข้า ข้าถูกองค์ชายจับไปซะก่อน เป็นแบบนี้นี่เอง นายก็เลยสมอ้าง ว่าช่วยเยี่ยนถัง ท่านพ่อ เขาเป็นคนดีหรือไม่ เป็นคนดีแน่นอน เจ้าช่วยถูกคนแล้วเฉินเฟย เห็นทีว่า ข้าคงต้องไปเยี่ยมเยียนท่านเจ้าเมืองสักหน่อย ท่านพ่อ เจ้านอนพักซะเถอะ พ่อไปไม่นานหรอก พ่อเสนาต้นออกไป สิงสิงก็เข้ามา ท่าทางเป็นห่วงเฉินเฟยมาก คุณชาย เจ็บมากไหมขอรับ ผิดที่บ่าวเอง ที่ไม่ดูแลคุณชายให้ดี ไม่ใช่เจ้าหรอก คุณชาย แล้วสหายของคุณชายเหรอครับ อามา เจ้าหมายถึงอามา ก็อามาทำให้คุณชายได้รับบาดเจ็บ เขาคงไม่ประสงค์ดีกับคุณชายแน่ขอรับ คนผู้นี้ไม่น่าไว้ใจ รู้ทั้งรู้ว่าคุณชายถูกจับอยู่ที่จวนองค์ชายซีแต่กลับไม่ยอมช่วย เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง อามาบอกเจ้าหรือ ขอรับ เป็นเขาที่มาที่จวน จนนายท่านไปช่วยคุณชาย แต่ก็ไม่สามารถพาคุณชายกลับมาได้ เรื่องนี้ข้ารู้แล้ว อามาไม่ได้ทิ้งข้า แต่ให้ท่านพ่อไปช่วยข้าต่างหากล่ะ เจ้ากำลังเข้าใจเขาผิด ไม่ขอรับคุณชาย บ่าวไม่เข้าใจผิดแน่ เรื่องคุณหนูเจียวจูนั่น ก็ได้หน้าไปนะครับ เจ้าก็รู้เรื่องนี้ ขอรับ คือข้าได้ยินนายท่านคุยกับคุณชายเมื่อกี้ขอรับ ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะครับ เรื่องเจียวจูข้าไม่สนนางหรอก ส่วนเรื่องอามา เขาเสี่ยงมากที่อยู่จวนองค์ชายสี่ เจ้าก็อย่าได้พูดเยี่ยงนี้อีก ขอรับคุณชาย เมื่อเฉินเฟยเชื่อใจอามามาก เลยไม่พูดเรื่องอามาอีก แต่พูดเรื่ององค์รัชทายาทแทน ที่เขาเป็นห่วงเฉินเฟย และช่วยออกตามหาตั้งแต่เฉินเฟยหนีออกจากจวนไป และแวะเวียนมาที่จวนอยู่บ่อยครั้ง ยังไงองค์รัชทายาทก็ดีกว่าองค์ชายหมิงหยาง โชคดีแล้ว ที่เฉินเฟย ไม่ได้แต่งกับองค์ชายผู้นั้นไป เฉินเฟยได้แต่ยิ้ม ใช่ โชคดี ก็เขาเป็นพระเอกของนิยายเรื่องนี้นี่ ถ้าไม่เป็นคนดี จะเป็นพระเอกได้ยังไง ทางเยี่ยนถังที่กำลังนอนพักรักษาตัว รู้ว่าเสนาต้วน พ่อของเฉินเฟยมาที่จวน เขาก็อยากไปขอบคุณพ่อของเฉินเฟยด้วยตัวเอง แต่ไม่สามารถไปพบดั่งใจคิดได้ เพราะจะให้ใครรู้ไม่ได้เรื่องอาการบาดเจ็บ เยี่ยนถังได้แค่คิด แต่เมื่อเจียวจูเข้ามา นางที่ยังคงอยู่ในจวน เพื่ออยู่รักษาเขา นางพูดถึงเสนาต้วน และเฉินเฟย จนทำให้เขารู้ว่าเฉินเฟย อยู่ที่จวนตระกูลหลิว นี่ท่านเป็นห่วงเฉินเฟย แต่ก็น่าแปลกที่องค์ชายหมิงหยางจับตัวเฉินเฟยไปแล้ว และน่าจะรู้ด้วย ว่าเฉินเฟยช่วยท่าน แม้ข้าจะเป็นคนรักษาอาการบาดเจ็บ และช่วยพาท่านมาที่นี่ แต่เฉินเฟยเป็นคนพาท่านหนี น่าแปลกที่องค์ชายไม่ทำอะไรเฉินเฟย เจ้าพูดเหมือนอยากให้หมิงหยางฆ่าเฉินเฟย ไม่ใช่เยี่ยงนั้น ข้าเพียงสงสัย มาเถอะ ข้าทำแผลให้กับท่านดีกว่า ไม่ต้อง เดี๋ยวข้าให้บ่าวทำก็ได้ เจ้าวางยาไว้ก็พอ เยี่ยนถัง นี่ท่านคงไม่พอใจข้า ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้น ข้าคิดเพียงว่าเฉินเฟยก็เป็นผู้มีพระคุณของข้าเหมือนกัน ข้าไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไป ถ้าเช่นนั้น ข้าจะไปพบเฉินเฟยแทนท่านดีหรือไม่ ดี ดีสิ ขอบใจเจ้ามากนะเจียวจู ไม่ต้องขอบใจข้าหรอก เพราะข้าเองก็อยากรู้ว่าตอนนี้เฉินเฟยเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าอาการหนัก อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับเฉินเฟย เจ้าบอกข้ามานะ องค์ชายหมิงหยาง ลงโทษเฉินเฟย จากที่ข้าได้ยินมา เห็นว่าเฉินเฟยโดนหนักเลยทีเดียว แล้วเมื่อครู่เจ้าบอกข้าว่าหมิงหยางไม่ได้ทำอะไรเฉินเฟย แล้วนี่มันอะไรกัน ทำไมเจ้าไม่บอกข้าตั้งแต่แรก ข้าหมายถึงหมิงหยางไม่ได้ฆ่าเฉินเฟย ไม่ได้หมายถึงเรื่องทำร้ายซะหน่อย เยี่ยนถัง ดูท่านจะห่วงเฉินเฟยมากไปแล้ว หรือว่าท่านจะมีใจให้กับเฉินเฟย เหลวไหล ข้าแค่เป็นห่วงที่เขาเคยช่วยข้า ข้าก็หวังให้มันเป็นเช่นนั้น เจียวจูมาหาเฉินเฟยที่จวนจริง ซึ่งใช้โอกาสที่เสนาต้วนยังคงอยู่ที่จวนท่านเจ้าเมือง เฉินเฟยที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อเห็นเจียวจูก็รู้ได้ทันทีว่า นางไม่ได้มาดีเป็นแน่ เป็นยังไงบ้างเฉินเฟย ให้ข้าช่วยหรือไม่ ข้าพอรู้วิชาแพทย์ ไม่เป็นไร อาการข้าดีขึ้นมากแล้ว เจ้ามาทำไมกัน ข้าก็มาเยี่ยมเจ้า แทนเยี่ยนถัง และตัวข้า ก็เป็นห่วงเจ้า เจ้าไม่ได้เป็นห่วงข้า เจ้าเกลียดข้าต่างหาก รู้เช่นนั้นก็ดี เอาป้ายหยกที่ฮองเฮามอบให้กับเจ้ามาให้ข้า นี่เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง วันที่เจ้าช่วยเยี่ยนถัง ข้าเห็นหยกนั่น ข้าไม่ให้ เจ้าจะเอาป้ายหยกไปทำอะไรกันแน่ ทำไมข้าต้องบอกเจ้า ถ้าเจ้าไม่ยอมมอบป้ายหยกนั้นให้กับข้า ข้าจะบอกเรื่องเยี่ยนถัง ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคราวนี้พ่อของเจ้าและเจ้า รวมถึงพี่น้องของเจ้า ข้าจะดูซิว่าคราวนี้ พวกเจ้าจะรอดไปได้ยังไง ป้ายหยกนี้ช่วยได้ไม่กี่คนหรอก เอาไหมข้าแล้วข้าจะไม่พูดเรื่องนี้ ได้ ข้าจะให้เจ้า แต่เจ้า ต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แม้แต่เยี่ยนถังกับท่านเจ้าเมือง ได้เฉินเฟยยอมมอบป้ายหยกให้กับเจียวจู แม้เขาจะไม่เคยใช้มันสักครั้ง แม้กับหมิงหยางเพราะรู้ว่าตัวเองบริสุทธิ์ หากใช้ป้ายหยก ก็เท่ากับยอมรับ เขาไม่ผิด เขาจะยอมรับไม่ได้ เยี่ยนถังเป็นคนดี เมื่อเจียวจูได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว นางก็จากไปทันที